สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เอ็ม จี Big คนเดิม และวันนี้เราก็จะพาไปฟาร์มลิปโป้กัน ฟาร์ม map เก้าขีดสิบสาม นี่แหละ ก็เพราะว่าเนื่องมาจาก สองสาม วันที่แล้วเว้ย ได้มีผู้เล่นท่านหนึ่งอ่ะ ได้ไปฟาร์ม map เก้าขีดสิบสาม ทิ้งไว้ แล้วเผอิญลิปโป้ตก จากนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันใหญ่เลยว่าเฮ้ยลิปโป้ตก map เก้าขีดสิบสาม จริง และหลังจากนั้นก็ไม่นานก็ได้มีผู้เล่นหลายๆท่านทำคลิปของตัวเองออกมาเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นท่านอื่นว่าเนี่ยฟาร์ม map เก้าขีดสิบสาม เนี่ยมันต้องใช้ฮีโร่ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ skill แบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็จะมีผู้เล่นบางท่านที่ไม่มีฮีโร่ตามแบบแนวทางที่ผู้เล่นนั้นๆได้สอนไว้ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำฟาร์มลิปโป้นั่นเอง โอเคเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่กันเลย เข้าผจญภัย เข้าเกาะแสงจันทร์ เข้า map หุบเขาแดง map เก้าขีดสิบสาม กดเตรียม อ่ะ ก่อนจะเริ่มเราต้องมาจัดทีมมันก่อน จัดเตรียมอัศวิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาเดลโลนออก เอาอารากอนใส่เข้าไป แล้วก็จัดตำแหน่งเพื่อความสวยงาม ป๋าไปยืนบนป๋า นี่น้องแบ๊วลงด้านล่าง โอเค อย่างนี้สวยงาม อ่ะ ตอนนี้ทีมมันก็จะประกอบไปด้วยเบลิก้า อารากอน เอส อาร์เซียว แล้วก็เดซี่นั่นเอง ซึ่ง damage ทีมหลักของผมจะมีอยู่สองตัวคือเบลิก้ากับอารากอนนั่นเอง อารากอนมีหน้าที่เก็บ wave แรก เบลิก้ามีหน้าที่เก็บ wave ที่สอง ส่วนเอสมีหน้าที่ยืนยืนหน้าสวยทำให้อีกฝ่ายอ่อนละทวย โดนโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังลด def อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนเสี่ยว เสี่ยวเหรอ เสี่ยวก็ยืนแบลเหมือนกัน เสี่ยวเป็นสายแบล ยืนแบลใช้ skill บนทำให้อีกฝ่ายอ่ะติด cooldown ไป โอเคเนาะ ส่วนเดซี่ เดซี่มีหน้าที่ยืนสวย ยืนสวยเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีให้กับเบลิก้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของกันก่อน จัดการอัศวิน ของอารากอน ของอารากอนก็จะมีคิคิ ใส่ไปสองคิบล็อกเลือด เจมตามนี้เลย ตัวต่อมาเอส ผมใส่หนึ่งไว แล้วก็บล็อกเลือด เจมไม่ได้ใส่หรือว่าสามสองบวกห้า ตัวต่อมาเซียว เซียวไม่ได้ใส่อะไรเลยโปอยู่
Master's will.
เป็นเลเวลสามสิบไม่บวก แล้วก็ของก็ไม่ได้ใส่นั่นเอง โอเค ตัวต่อมาเดซี่ เดซี่เลเวลสามสิบแปดบวกห้าใส่ไปสองคิ
He can take
กับเลือดเลือด เกมก็ตามนี้เลย เบลิก้า เบลิก้าก็ใส่ ไปสองคิ
Shall we play the game? Just you and me.
แล้วก็เลือดบล็อก gem ตามนี้เลย หรือ สี่สิบบวกห้านะ อ่ะ ก่อนที่เราจะ set bot เราก็ต้องไปดูก่อนว่าไอ้ทีมนี้มันจะออก skill ยังไงมั่ง เราจะได้ set bot ถูก โอเค กดเริ่ม อ่ะ ลงมาเปิดประเดิมด้วยปืนใหญ่ของอารากอนเลย เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มต้อม แล้วมึงก็จะเหลือแต่จูล่งตัวหนึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซุ่ม เห็นไหมพอเหลือแล้วก็ skill ล่างเอสเลย พอมาถึง wave ที่สองแล้วก็เพิ่ม cooldown ของเสี่ยวก่อน เสร็จแล้วก็วิงการเดียนเรดิโอซ่าของเบลิก้า แล้วก็ผีเสื้ออัคคีของเดซี่ นี่ยืนแบลเพิ่ม cooldown ต่อไปก็ได้เวลาที่เจเบลจะออก skill ออกแล้ววิงการเดียนเรดิโอซ่าซุม เหลือสามเหลือสี่เหรอ ผีเสื้ออัคคีตู้ม เหลือจุล่งหนึ่งตัว ตบก็ตายแล้ว ก็ bot set ได้สาม skill เนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ ได้ gem ตัวหนึ่งลุ้นได้ gem อะไร gem อะไรจ้าหกดาวหรือเปล่า เปิดขึ้นมาหน่อยเร็ว <laughs> หกดาวหารสาม อ่ะ คราวนี้เราพอรู้แล้วว่าเราจะ set skill ไหนมั่งเราก็มาที่ตั้งค่า ตั้งค่าอัตโนมัติ เราก็มาดู wave แรก wave แรกใช่ไหม set skill ล่าง ไม่ใช่ดิใช้ skill ของอารากอน แล้วก็ skill ล่างของ S wave สอง wave สองก็ ใช้ของเซียวของเบล แล้วก็ของเดซี่ ก็ตามนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็กดผจญภัยอัตโนมัติ เราจะรอดูสักสองรอบเนาะว่าเฮ้ย มันจะแบบเป็นแบบผ่านได้แบบเมื่อกี้หมดหรือเปล่า โอเคกดเริ่มเลย ทองใช้ในการผจญภัยอัตโนมัติหนึ่งครั้งหกร้อยใช้ไหม ใช้สิ ซุ่มหาย นี่เพลงดาบผ่าฟันคุด เฮ้ยกอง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 เว้ยเฮ้ยเฮ้ยกอง
Not zombie.
กองกองมาได้อะไรวะเนี่ย เฮ้มิมิกโฮ มิมิก ได้อะไรเจอ
Shall we play the game? Just you and me.
โอ้ยห้าดาวเจมเลือดห้าดาว อ่ะรอบสอง เราจะเทคแค่สองรอบเนอะ อาราก้อนยิงปืนใหญ่ไปแล้วซุ่มตาย เซียวจัดการ
Zombie.
อึ้งเพิ่มคูลดาว ตัวต่อไปก็เบเลกาออกสกิล วิงการเดียนเรดิโอซาตู หาย อ่ะผีเสื้ออาคีต่อ โอเค สรุปว่าเซตนี้ใช้ได้จริง
Shall we play the game? Just you and me.
หนึ่งนาทีเฉลี่ยหนึ่งนาทีเนาะ สิ้นสุดอ้าวไม่สิ้นสุดอีก ลืมกดอ่ะไม่เป็นไรสามรอบก็ได้ test เป็นการ test ไปในตัว เขินเขินกดไม่ทัน อือหือ ดอกเต็มพื้นเลย อืมได้กล่องอีกอะโอเคก็จบรอบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเป็นเอาว่าทีมอารากอนเอสอาเดซี่เซียวเบลิก้าใช้ทีมนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิ้งบอทจนกว่ากุญแจจะหมดได้เลยไม่ต้องห่วง
For the master's will.
หนึ่งนาทีห้าวิเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งนาที โอเค สามรอบและนี่คือของที่ได้ โอเคและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการฟาร์มลิปโป้นั่นเองสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe นะรบกวนเข้าไปกดกันนิดนึงจะได้มีอะไรแบบนี้ให้ดูกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย